เรียนเมืองศรีเกษครับผมนี่ กรอบนอกนุ่มในครับผมนี่ครับ ของดีเมืองศรีเกษครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กินทุเรียนต้องกินทุเรียนศรีเกษครับของดีเมืองศรีเกษครับซอยสนับสนุนคนอีสานปลูกทุเรียนครับผม สิแพงก็ต้องซื้อครับ ซอยคน อีสานด้วยกันครับผมครับ สวัสดีครับผมนะครับพบพ้อกับช่องธวัชชัย ชาแนลครับผม วันนี้ก็สิพาพี่น้องครับนี่ครับมากินทุเรียนครับนี่ครับ ทุเรียนครับทุเรียนศรีสะเกษนะครับเนี่ยทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมาสั่นนะครับเนี่ย ของแท้นะครับสั่งมาจากศรีสะเกษนะครับเนี่ย ทุเรียนภูเขาไฟศรีเกษครับนี่ครับของแท้ครับ นี่ครับ มันไม่ค่อยมีกินนะครับเนี่ยแกะมึงนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยกินบ่แห้งนะครับเนี่ยรับประกันครับแซ่บแน่นอน
เก็บไป
อันนี้ อันนี้จะโลโล
สาม
สามโลเจ็ดครับหน่วยนี่นี่ครับซื้อมาสองหน่วย นี่ครับนี่หน่วยสองครับอันนี้สี่โลสี่โลหนึ่งขีดครับนี่โอ้ คู่งามๆครับ โอ้ได้กินสมใจอยากแล้วครับ นะบ่ค่อยมีกินครับทุเรียนเนี่ยบ่มีกินครับศรีสะเกษครับของแท้ครับทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ ปีก่อนก็สั่งมาแล้วครับแซ่บ ติดใจได้สั่งมาอีกครับ กินปีละเทื่อครับของศรีสะเกษมันแพงครับแพงอีหลีครับอันนี้ก็ประมาณ จากบาทสองหน่วยกับประมาณพันพันกว่านะครับสองหน่วยนี่ประมาณพันกว่า วัดโลจากบาทแต่ว่าพันกว่านะครับตีราคาประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาพากันเลยครับ มาครับมาพากันเลยครับนี่ครับทุเรียนนี่ครับเพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้ปลายยานะครับเนี่ย บ่ได้ปลายยาเลี้ยงสุกนะครับเป็นแบบสุกคาต้นครับสั่ง สั่งแล้วเขาสุกปุ๊บก็ตัดส่งมาเลยครับประมาณมือนึงครับถึงครับ
สวัสดี
นี่ครับพอดีกินเลยครับตอนนี้ก็นิ่มๆครับ อ่ะลงมือเลยครับ สมราคาบ่เนาะเนี่ย บ่น่าพลาด แกะโชว์น้อย นี่โอ้โห ยอด เปลือกบางครับเนี่ยมึงเปลือก บ่เนี่ย เปลือกก็ถือว่าบางอยู่ครับบ่หนา อ่ะนี่ครับผู้หน่อย นี่โอ้โหเปลือกบางครับ กินครับบ่มีครับกินนิดเดียวครับของแท้ครับสีเกต
หวานมาก ได้นี่ล่ะ
พาแบบทุลักทุเลครับ <laughs> จัดไปเลยนี่แหละครับ ทุเรียนศรีสะเกษหอม หวาน
มัน
เรียบร้อยครับผมนะครับ เสร็จไปแล้วลูกหนึงครับแบบทุลักทุเลครับ คุณนะ <laughs> ทุลักทุเลแห้งนี่ครับ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ นี่ครับแซ่บแท้แน่นอนครับอือหือเหลือลูกหนึงครับ จัดการลูกนี้ก่อน ทุเรียน
เขาไม่เอาผ้ารองแล้วมันจะเหนียวนั่นแหละ นี่มาแล้วเนาะ
หนึ่งสองสามสี่สี่ผู้ครับจัดไป เรียบร้อยครับผมนี่ครับอ่ะมึง นี่ครับของแท้โอ้สั่งมันทุเรียนสีเกียรติ เออนี่ครับนี่ แท้แน่นอนครับเปลือกบางๆนี่ครับผู้สวยๆครับศรีสะเกษครับ ของดีเมืองศรีเกษเนี่ย อือหือกินนี่ครับกิน บ่มีครับปูนะทางเลย โอ้โหครับเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ลงถ้วยลงถ้วยโอ้ยจัดไปครับโอ้นี่บางแรกก็แล้วมา
มาเอาต่อกัน
บางสองนี่ครับเออ ของดีเมืองศรีเกียรติครับ นี่พูดยาวๆเลยครับโอ้ โอ้โห กินนี่บ่มีครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ครับเออ
มี มีน้อย
กินนิดเดียวนี่ครับอือหือ โอ้ย นี่แสบแท้แน่นอนครับโอ้ ดีเมืองศรีเกษโอ้ย กินครับซาเนี่ยเกิดมาชาติเดียวต้องได้กินนะครับต้องได้ลองครับ อ่าพี่น้องเอ้ยคุณนะ โอ้ยพาพี่พาน้องมาเสียบบาทเนี่ย นี่โอ้ย โอ้ยชื่นใจ มา นี่ครับผู้สาม โอ้นนเมื่อกี้ได้สี่ผู้นะครับอันนี้ผู้สามครับโอ้นี่ โอ้ครับติดติด ลองจังหน่อยมั้ง อือหือ
หวานมัน
แซ่บคักครับโอ้ยเบิ่งนะ อันนี้ผู้บ่ไงครับน้อยๆร้อนๆคือห้ำหมาโอ้ยสั่งว่า โอ้นี่ครับผู้หาครับโอ้ย นี่ครับ อันนี้ครับผู้น้อยครับ มันคือทรงใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าพามาแล้วมันคือน้อยๆนี่ครับโอ้ยเนาะ ซิม อืม ทุเรียนศรีสะเกษนี่ครับ ซื้อมาแล้ว ภูเขาไฟครับเนี่ยบ่มีกินครับกินแบบนิดเดียวเลยกับอะไรนะครับ เนี่ย โอ้ยมันติดครับลองจังหน่อยเสียดายมันแพง อืม แพงแพงของแพงต้องลอง ต้องไปลองครับ โอ้โหนี่ครับเรียบร้อย อืมอ่ะพี่น้องโอ้ยแซ่บบาดนี่ เลี้ยงภูเขาไฟเดี๋ยวเดี๋ยวมีดมีด พามึงเม็ดมันจังหน่อยผู้ใหญ่แล้วครับเนี่ย โอ้ยคุณน่ะอดลนเลย พาครับพาหน่อยอันนี้ยังเนี่ย อือหือแซ่บพี่น้องเอ้ย มันซ่อนนะครับบัดนี้ เดี๋ยวมีพามึงนะครับว่ามัน ในมันครับโอ้ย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 ห่างเลย กินทุเรียนทั้งหยากทั้งซ่าเนาะ กรอบนอกนุ่มในนะครับ พอดีครับ กรอบนอกนุ่มในครับพี่น้อง ไหนกันเนาะนี่โอ้ยโอ้ยกินทุเรียนแต่ละเทื่อนี่กินยากแท้ ครับมาครับพี่น้อง โอ้ บริซื้อไอติมมาใส่เนาะ พาแล้วใส่ไอติมนะครับที่สุดยอด ไอติมทุเรียนว่าซั่น อู้ครับเมืองครับ ปาดทั่วเม็ดครับเม็ดแบบน้อยๆเลย เนี่ย เห็นปะ โอ้เม็ดน้อยๆ โอ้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 หากู โอ้นะครับโอ้เมืองเม็ด นี่ครับเม็ดโอ้ไม่ต้องเมืองดอก นี่นี่ครับเม็ดหน่อยป่ะพี่น้อง ติดเดียวครับบ่ใหญ่ครับเม็ดน้อยๆครับซ้ำนิ้วโป้ครับนี่นิ้วโป้ผมเนี่ย นี่ครับโอ้ โอ้ย สอน อืม หวานนิดๆมันนะครับ มีมัน แล้วก็กิน กินบอข่อยมีครับบ่มีเลยครับ ทุเรียนศรีสะเกษครับ อืมอืม อืม อืมแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับทุเรียนอีสานแซ่บดีครับ อืม โอ้สุดยอด อืม อืม เม็ดเม็ดเดี๋ยวเม็ดมัน เห็นปะ แซ่บครับแซ่บนี่เม็ด มา นิดเดียวครับ สุดยอดเลย อืม มันครับกรุบกรุบนุ่มเลยเออ โอ้โห อืม นี่ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บโอ้ อืม อืม ของดีเมืองอีสานครับ ทุเรียนภูเขาไฟครับศรีสะเกษครับนี่ครับของดีเมืองอีสานครับดีดีครับ อืม หมอนทองภูเขาไฟครับ กินน้อยนะครับแถบบ่มีอะไรกินครับ อืม อืม เม็ด เม็ดน้อยๆนะครับ ภูใหญ่ๆ เนี่ย อืม โอ้สุดยอด เดี๋ยวดังกรุบกรุบกรุบเลยครับแล้วก็มีความมันหวานนิดนิด บ่มีกิน ไหลกินครับ อืมอืม เนี่ย อืมนี่ครับเดี๋ยวการมึงเหมือน การมาแล้วครับอืม เบิ่งดีนะพี่น้อง เม็ดหน่อยๆเดี๋ยวเอาเม็ดออกบัด เนี่ย เห็นปะ คำนี้ไม่ได้ครับ ติดคอ อืม อืม แซ่บครับแซ่บ โอเคครับผม เอาเก็บไว้กินมือหลังอีกครับกินมือละหน่อยของแพงครับ ของแพงครับของแพงแพงดีครับ ของดีเมืองศรีสะเกษครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กินทุเรียนต้องกินทุเรียนศรีสะเกษครับของดีเมืองศรีสะเกษครับซอยสนับสนุนคนอีสานปลูกทุเรียนครับผม สีแพงก็ต้องซื้อครับ ซอยคน อีสานด้วยกันครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ธวัชชัย ชาแนล ฝากน้ำด้วยครับ